เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าวิธีการจูนทีวีมันไม่ยากเลย สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจูนทีวีนะครับของ Samsung ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่มันเป็นเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ การจูนทีวีนะครับ อันดับแรกเราต้องมีเสาอากาศก่อนนะครับ ทีวีรุ่นใหม่ๆทุกวันจะเป็นทีวีดิจิตอลแล้วนะครับ เราแค่ไปหาซื้อเสาอากาศมาครับแบบนี้นะครับ ก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเสียบ ไปเสียบเข้ากับช่องต่อเสาอากาศให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ตรงไหนก็ได้ ที่เป็นเป็นมุมไม่อับนะครับ แต่ถ้าเป็นห้องอับๆก็แนะนำให้ออกไปนอกอาคารนะครับ แต่ถ้าเป็นห้องที่มันโล่งๆก็ลองวางบนทีวีดูนะครับ แล้วก็ไปทำการจูนนะครับ เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการจูนช่องของทีวี Samsung ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ลูกค้ากด Home นะครับ กด Home เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าเลื่อนซ้ายนะครับ เลื่อนซ้ายไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วเลื่อนลงมาคำว่าการตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวจะบอกเทคนิคก่อนที่จะไปการตั้งค่านะครับ สมมติถ้าลูกค้าเข้าไปเล่นพวกฟังก์ชันต่างๆของทีวีนะครับ จะเป็น YouTube Netflix หรืออะไรนะครับ ให้ลูกค้าออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ออกจากหน้าพวกนี้ก่อนนะครับ หรือกด Home แล้วก็มาที่คำว่า กด Home นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าโทรทัศน์ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โทรทัศน์ เห็นไหมครับ โทรทัศน์ ตรงนี้นะครับ กดโอเคเข้าไปก่อน ไม่งั้นมันจะจูนช่องไม่ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Home อีกทีนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงการตั้งค่าทั้งหมด กดโอเคเข้าไปนะครับ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วให้ลูกค้าเลื่อนลงมาที่คำว่าการเผยแพร่ภาพนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราออกจากการฟังก์ชันดูทั้งหมดอ่ะ การเผยแพร่ภาพมันจะสามารถการตั้งค่าได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ออกจาก YouTube หรือ Netflix อ่ะ มันไม่สามารถเข้าไปในจุดนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็เลื่อนมาที่การตั้งค่า ปรับแต่งอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ก็ไปที่การปรับแต่งอัตโนมัติได้เลยนะ กดโอเคเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ลูกค้าก็เริ่มต้นได้เลยนะครับ เสาอากาศเห็นไหมครับ มันจะถามเสาอากาศประเภทช่องดิจิตอลอนาล็อกนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องเลือกนะครับ เลื่อนลงมาที่คำว่าสแกนได้เลย อ่า สแกนได้เลยนะครับ ก็กดสแกนได้เลย พอเรากดสแกนไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะขึ้นช่องให้ แปด ช่อง สิบหก ช่อง แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกช่อง แต่ถ้ามันไม่ติด แต่ถ้าสแกนแล้วไม่ติด ไม่ติดช่องขึ้นมานะครับ ช่องที่เป็นดิจิตอลน่ะ ตรงคำว่าดิจิตอลเนี่ยครับ และถ้ามันไม่ขึ้นช่องแบบนี้ นะครับ มันไม่ มันไม่ขึ้นตัวเลขอะไรเลย ให้ลูกค้าจูนให้เสร็จก่อนนะครับ จูนให้เสร็จก่อน แล้วกดโอเค แล้วลองไปยกเสาอากาศขึ้นที่สูงอีก นะครับ ที่สูงหรือมุมอื่นๆ แล้วทำการจูนใหม่นะครับ คือบางทีจุดนั้นมันไม่มีสัญญาณ นะครับ ถ้ามีสัญญาณมันจะติด นะครับ ก็ลองไปทำดูนะลูกค้า ถ้าไม่ได้ไงก็โทรสอบถามผมได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะคลิปนี้ผมมาแนะนำที่ลูกค้าสอบถามมาเยอะที่สุด นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์สอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการจูนทีวีดิจิตอลนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ให้ลูกค้ากด ติดตามไว้นะครับ และกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ยังใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้ สวัสดีครับ